สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะมา review นะคะครีมแต้มสิวในตำนานนะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยเขาว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยมากๆในยุคนั้น และจนปัจจุบันก็ยังเป็นตัวที่ขายดีมากๆอยู่เลยนะคะ นั่นก็คือ Tomei นะคะ Anti Acne Cream Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็วางขายมานานมากๆแล้วนะคะ ตอนขวัญรู้จักครั้งแรกนี่ก็น่าจะประมาณโอ้ห้าหกปีที่แล้วได้แล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีอีกหลากหลาย Product ที่ออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็น Moisturizer เอยเจลล้างหน้าเอยมาร์คสิวเอยนะคะ ที่ขวัญเองก็ได้ลองใช้หลายๆตัวเลยนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงตัวที่เป็นตำนานจริงๆของ Tomei ก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขวัญก็จะมา review ให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างทำไมต้องเลือกใช้ Tomei นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของขวัญนะคะ คือขวัญชอบสี packaging ของเขามาก จะสังเกตว่าสีของเขาเนี่ยคล้ายสีของช่องขวัญเลยนะคะ สีที่ขวัญใช้เป็นสีช่องขวัญคือเป็นสีแบบฟ้าฟ้าเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วขวัญชอบตรงที่ว่าเขาเป็นเนื้อครีมค่ะทุกคน คือปกติเนี่ยเราจะเจอเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดสิวเนี่ยในรูปแบบของแบบเจลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ Tomei นะคะเขาเป็นเนื้อครีมค่ะทุกคนที่สามารถทาได้ง่ายมากแล้วขวัญพบว่ามันโอกาสเป็นขุยน้อยมากนะ เวลาที่เราใช้แล้วเราไปแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะไม่ค่อยเป็นขุยด้วย อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่ขวัญชอบเขานะคะ และสามารถทาได้ทั่วหน้าโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าหน้าจะแห้งจะลอก อันนี้คือขวัญลองกับตัวเองมาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าส่วนผสมอะไรคุณสมบัติของเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลงลึกให้ดูกันนะคะ โดยคอนเซปต์ของ Tomei Acne Cream นะคะ คือการลดสิวแบบ เซเว่น in วัน ค่ะทุกคน อันแรกเลยนะคะ คือลดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียก่อสิวนะคะ ไม่ให้มันโตขึ้นไปได้นะคะ สอง คือลดการอักเสบ สาม ลดความมัน สี่ ผลัดเซลล์ผิวลดอุดตัน ห้า บำรุงผิวชุ่มชื้น เสริมชั้นผิวลดการระคายเคืองนะคะ หก กระชับรูขุมขน แล้วก็เจ็ดเนี่ยคือช่วยลดรอยสิวไปในตัวได้เลยค่ะ เท่ากับว่าเราได้ครบเลยนะคะ คือลดสิวลดระคายเคืองลดอักเสบนะคะ แล้วก็ลดรอยสิวด้วยค่ะสำหรับวิธีการใช้เจ้า Tomei Anti Acne Cream Plus นะคะ ครูขวัญมองว่าสามารถใช้ได้เนี่ยอย่างน้อยเลยนะคะ ก็คือวันละหนึ่งครั้งนะคะ อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้ ถ้าเกิดใครที่กังวลเรื่องว่าแบบเออจะต้องแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าเป็นตอนกลางคืนก็ได้นะคะ วิธีการก็คือแต้มไปที่สิวที่เราเป็น สมมติว่าตรงนี้เป็นสิวใช่ป่ะ เราก็แต้มไปได้เลยนะคะ หนาๆได้เลยนะคะ หรือว่าในคนที่จะทาเพื่อป้องกันการเกิดสิวเนี่ย ก็สามารถทาบางๆทั่วหน้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นอกจากกลุ่มที่เขาช่วยลดสิวแล้วเนี่ย มันยังมีตัวกลุ่มช่วยลดระคายเคืองนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ขวัญเลยมองว่ามันสามารถทาได้บ่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยผิวจะแห้งไหม ผิวจะลอกไหมอะไรเงี้ย ตั้งแต่ใช้ Tomei มานะคะ ก็ไม่เคยเจอปัญหาว่าแบบหน้าแห้งหน้าลอกหรือแบบสิวมันลอกอะไรขนาดนั้นนะคะ คือตัวนี้บำรุงได้ดีมากในระหว่างก็ช่วยจัดการเรื่องสิวได้ดีเหมือนกันเลยนะคะ อ่าหลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่า seven in one ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบ wrap up อีกทีหนึ่งว่าการรักษาสิวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบทำแค่อย่างเดียวแล้วมันจะช่วยลดสิวได้นะคะ เนื่องจากว่าสิวเนี่ยมันก็ตัวมันเองอ่ะมันก็เป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งอะนะคะ มันก็สามารถหายไปแล้วก็กลับมาใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราสามารถทำเพื่อลดสิวได้แล้วก็ควรจะทำให้มันครอบคลุมนะคะ อย่าง Tomei เนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างครอบคลุมเลย คือลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียใช่ไหมลดอักเสบ ลดการระคายเคืองนะคะ เสริมชั้นผิวให้แข็งแรงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้สิวเกิดขึ้นน้อยลงได้นะคะ และที่สำคัญคือเขายังช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการลดสิวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะว่าตัวส่วนผสมอะไรบ้างในนี้ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเหมือน active หลักๆ ในหลอดนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือ salicylic acid ค่ะทุกคนเป็นตัวเด็ดตัวดังนะคะ เป็นตัวที่เรียกได้ว่ามีงานวิจัยนะคะ เยอะมาก support ในเรื่องของการช่วยลดสิวนะคะ คือเจ้าตัวนี้มันจะไปช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ลดการอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเจาะจงกับคนที่เป็นสิวทั้งแบบสิวอุดตันสิวอักเสบเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะคือ niacinamide นั่นเอง อันนี้ก็ฮอตฮิตเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่มีอยู่เยอะมากในสกินแคร์นะคะ แล้วก็เป็นตัวหลักๆเลยที่จะช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้น ในตัวนี้นะคะเขาใส่มาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของรอยดำสิวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยไปยับยั้งการขนย้ายเม็ดสีนะคะ หลังจากที่ผลิตเสร็จแล้วมันก็ต้องขนย้ายขึ้นไปใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยยับยั้งตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ในเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็สามารถทำหน้าที่ในการลดสิวได้ ลดความมันได้ด้วยนะคะสำหรับ niacinamide ต่อไปนะคะตัวที่สามคือ Tea Tree Oil นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Essential Oil จากธรรมชาติ โดยฤทธิ์ของมันเนี่ยคือมันสามารถลดการอักเสบได้ และก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดอักเสบแล้วก็ลดเชื้อแบคทีเรียนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัวที่สี่นะคะเป็นชื่อทางการค้าค่ะคือ Acnacynal บี จี นะคะ เจ้าตัวนี้มีข้อมูลจากทางผู้ผลิตสารนะคะ ว่ามันสามารถลดความมันได้ค่ะทุกคน ซึ่งการลดความมันได้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราลดสิวได้นะคะ สังเกตว่าคนที่หน้ามันมากๆก็จะมีโอกาสเป็นสิวมากกว่าคนที่หน้าแห้งใช่ไหมเพราะถ้างั้นถ้าเกิดเราลดความมันได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้สิวของเราเนี่ยน้อยลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังลดการอักเสบของสิวได้ด้วยค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นอีกตัวสำคัญเลยซึ่งเป็นจุดเด่นของ Tomei เลยนะคะ นั่นก็คือตัว Skin Identical Ceramide Complex นะคะ เจ้าตัวนี้คือเป็นกลุ่มสารสารหนึ่งที่ประกอบไปด้วยสารหลายตัวนะคะ ซึ่งสารพวกนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมชั้นผิวค่ะทุกคน คือมีตัว ceramide fatty acid นะคะ คอเลสเตอรอลนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมันก็จะทำหน้าที่ในการไปอุดรูรั่วนะคะของผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสูญเสียน้ำน้อยลงนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ ความสามารถของเจ้า Tomei Anti Acne Cream Plus ตัวนี้ก็คือ ทำได้หลายอย่างมากจริงๆ แล้วก็ด้วยความที่เขามีส่วนผสมที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมเสริมชั้นผิวใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของไม่ทำให้ผิวสิวแห้งลอกไม่ให้แบบผิวเราระคายเคืองไปมากกว่าเดิมนะคะ แล้วยังช่วยลดสิวได้อีกด้วยนะคะ ส่วนตัวช่วงที่ขวัญได้มาลองใช้เนี่ยไม่ได้มีสิวแบบเป็นกิจจลักษณะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลยจะไม่ได้ทดสอบบนหน้าขวัญจริงๆ แต่ส่วนตัวเองเคยใช้มาแล้วมันก็ work จริงๆนะคะ Tomei เนี่ยขวัญก็เลยได้ให้น้องสาวนะคะ เป็นคนใช้ทดลองใช้เป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวขวัญจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าแบบ before after เจ็ด วันเป็นยังไงบ้าง แต่ใดๆแล้วเนี่ยขวัญนะแนะนำว่าให้ใช้ต่อเนื่องจนกว่าแบบสิวมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าหรือเป็นมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยร่วมกันได้นะคะ แต่ว่าน้องสาวขวัญนะคือใช้แค่ Tomei ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ แต้มบริเวณเฉพาะสิวที่เป็นเท่านั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากจะลองใช้นะคะ หรือคนที่แบบเออกังวลเรื่องของแบบผิวระคายเคืองง่าย แพ้ง่าย ผิวแห้งง่าย หรือคนผิวแห้งที่เป็นสิวแนะนำ Tomei เลยนะคะ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยโอกาสหน้าลอกเนี่ยก็คือน้อยมาก เพราะว่าเนื้อครีมเขาค่อนข้างชุ่มชื้นเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย แล้วก็ลดสิวได้ในหลายๆกลไกเลยนะคะ ก็ไปลองดูเขามีขายหลายที่มากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ